เป็นหนึ่งในอนิเมะม้ามืดเลยก็ได้นะสำหรับเคลวาเทสอสูรจอมราชัน เป็นอนิเมะที่ดัดแปลงมาจากมังงะของอาจารย์อิวาฮาระยูจินะแล้วก็ทำโดย Stu Reduce เนาะมี สิบสอง ตอนจบยังรับชมได้อยู่ทางอนิวัน เรื่องย่อคร่าวๆนะถ้าใครสนใจแนวแฟนตาซีก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับราชันอสูรเคลวาเทสนะครับที่เขาเนี่ยโดนบุกรุกพื้นที่แล้วก็จะมาโดนสังหารโดยผู้กล้าทั้ง สิบสาม คน ต้องเรียกว่าทำไม่สำเร็จฮะโดนเก็บเรียบด้วยความที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเลยคิดว่าเขาอยากจะล้างบางพวกมนุษย์บ้างเพราะว่าเฮ้ยทำไมต้องมาบุกฉันอ่ะฉันก็บุกแกบ้างแล้วกัน ก็เลยเข้าไปในเมืองหลวงทำลายเมืองทำลายพระราชา จังหวะที่เขากำลังจะกลับเนี่ยได้มีผู้หญิงคนหนึ่งฝากฝังเด็กทารกคนหนึ่งให้เขาเนี่ยไปเลี้ยงดู ซึ่งแน่นอนฮะกูไม่เลี้ยงแต่สุดท้ายเขาก็เลี้ยงเขาอยากเห็นว่าเออเด็กคนนี้จะมาเปลี่ยนโลกยังไงตามผู้หญิงคนนั้นพูดถึง แล้วก็ชุบชีวิตหนึ่งในผู้กล้ามาช่วยเลี้ยงเด็กนั่นเองเรื่องนี้ผมชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวเอกที่บอกว่าโดนชุบขึ้นมาคืออลิเซียเนี่ยผมว่าเขาเล่าผ่านตัวละครนี้ได้ดีในความหมายของการเป็นผู้กล้า ในยุคที่เมแฟนตาซีใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสกับไอ้คำนิยามเขาว่าเป็นผู้กล้าเขาอาจจะใช้คำว่าผู้กล้าบ้าง แต่อาจจะไม่ได้โฟกัสว่าเออเขาต้องทำยังไงเป็นยังไง ส่วนใหญ่ผมว่ายุคนี้เขาจะแบบว่ารู้ตัวอีกทีก็ถูกถีบจากปาร์ตี้ผู้กล้าซะแล้วเฮ้ยรู้ตัวอีกทีก็อะไรสักอย่างมันแบบผู้กล้าเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะเรื่องนี้ก็กลับไปเล่าแบบโอ s คูลอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเขา cook ได้อร่อยดี แล้วก็ part ของเคลวาเทสหรือว่าจอมอสูรก็เล่าได้ดีเหมือนกัน ผมชอบที่ว่าเขาเนี่ยเป็นจอมอสูรใช่ปะเพราะงั้นเขาจะแบบว่าไม่ได้อยู่ในเมืองมนุษย์อ่ะเขาไม่รู้หรอกว่ามนุษย์เป็นยังไง พอต้องมาเลี้ยงเด็กอ่ะเขาต้องปลอมตัวเป็นแบบร่างมนุษย์เข้าไปปะปนกับสังคมมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ที่ดีมนุษย์ที่แย่มนุษย์ที่แบบอะไรอย่างนั้นอ่ะผมชอบการเล่าแบบนี้มากเลยอ่ะมันดีมากๆเว้ย